สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดกำลังไล่ล่าศึกรอบด้านรุมขย่มประยุทธ์ให้ร่วงคาเก้าอี้นายกรัฐมนตรี เบี้ยหัวแตก โจทย์ใหญ่ค่ายประยุทธ์เกมเสี่ยงบัตร2ใบ ชนขั้วพี่โทนี่ หากพลเอกประยุทธ์ยังลังเล ไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไร ปล่อยให้พวกเดียวกัน ต่างคนต่างเดิน แบบไร้ยุทธศาสตร์ ก็ไม่ต้องแปลกใจ ถ้าพรรคคนแดนไกล จะฉลองชัยชนะแลนสไลด์ล่วงหน้า อาการไม่สู้ดีขั้นสูงสุดสำหรับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่ต้องเผชิญศึกรอบด้าน รุมขย่มให้ร่วงคาเก้าอี้นายกรัฐมนตรี สถานภาพของสภาที่ร่อแร่ องค์ประชุมล่มเป็นว่าเล่น ย่อมเป็นแรงกดดันรัฐบาล ให้ยุบสภาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในเมื่อไม่สามารถทำงานผ่านกฎหมายสำคัญที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองและประชาชนได้ บวกกับพลเอกประยุทธ์ต้องเผชิญแนวรบร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า อดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ คู่แค้นฝังหุ่น ที่ขน 20 สสไปสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทย จนกลายเป็นตัวแปรที่สำคัญ ให้เสียงของรัฐบาล งอนแงน เข้าไปทุกขณะ สร้างความวิตกกังวลให้พลเอกประยุทธ์อย่างเห็นได้ชัด ช่วงหลังมานี้โทนเสียงการให้สัมภาษณ์ ดูจะแผ่วลงอย่างชัดเจน ต่างจากช่วงก่อนหน้านี้ มักพูดเสียงดังฟังชัด ว่าไม่ยุบสภา หรือไม่ปรับครม.เนื่องจากรู้ดีว่าคิวอภิปรายไม่ไว้วางใจ ช่วงเปิดสมัยประชุมสภาพฤษภาคมนี้ สุ่มเสี่ยงจะโดนคว่ำทางออกที่ช่วยผ่อนหนักเป็นเบา คือต้องยอมโอนอ่อนผ่อนตาม รับข้อเสนอปรับครม.ให้พรรคเศรษฐกิจไทย แต่ก็คงไม่ใช่คำตอบของคนที่ชื่อประยุทธ์อย่างแน่นอน เกมยุบสภานี้ศึกซักฟอกจึงถูกคาดหมายว่านายกอาจตัดสินใจใช้วิธีนี้เพื่อผ่าทางตัน ไม่ช้าไม่นานจากนี้เพื่อเลือกตั้งกันใหม่ พลังประชารัฐที่ระส่ำอย่างหนัก สสแทบทุกโซนต่างเตรียมกระโดดหนีหาบ้านใหม่กันเป็นแถว พรรคการเมืองพรรคนี้อาจเป็นคำตอบสำหรับพลเอกประยุทธ์ที่พร้อมใช้งานทันที ภายใต้เงื่อนไขที่ต้องลงมาคุมทัพเอง เพื่อหยุดภาวะเลือดไหล ฟื้นกระแสความนิยมขึ้นมาใหม่ หรืออาจตัดสินใจทิ้งพลังประชารัฐไปปลุกปั้นพรรคการเมืองใหม่โดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติที่ใครก็รู้ว่าเป็นพรรคจริงสายตรงประยุทธ์ การเลือกพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติล้วนมีเงื่อนไขให้ต้องขบคิดหลายชั้น หากเลือกเกมยึดพลังประชารัฐจะเคลียร์พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณให้พ้นทางเพื่อเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคแทนได้อย่างไร ในทางกลับกันหากเลือกรวมไทยสร้างชาติ ที่การเซตอัพพรรคยังไม่ชัดเจนจะทันเวลาพร้อมใช้งานหากต้องยุบสภาแบบกระทันหันหรือไม่ ที่สำคัญการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยระบบบัตร2ใบ ดูจะไม่ตอบโจทย์ฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือฝ่ายพลเอกประยุทธ์แม้แต่น้อยเมื่อพรรคแกนหลักอย่างพลังประชารัฐแตกแยกย่อยมีพรรคเกิดใหม่และเตรียมจะเปิดตัวตามมาอีกหลายพรรคเมื่อถึงเวลาย่อมจะดึงคะแนนเสียงในฟากฝั่งเดียวกัน ลองประเมินคร่าวๆจะเห็นว่าพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติไม่ว่าพลเอกประยุทธ์เลือกพรรคไหนก็ตามย่อมถูกพรรคอื่นๆเช่นพรรคกล้าพรรคสร้างอนาคตไทยพรรคไทยภักดีพรรคไทยสร้างสรรค์หรือแม้แต่พรรครวมพลังประชาชาติไทยไม่เว้นแม้แต่ประชาธิปัตย์พร้อมแชร์คะแนนกันจนกลายเป็นเบี้ยหัวแตก ดังนั้นโจทย์ใหญ่ของพลเอกประยุทธ์จะทำอย่างไรให้พรรคการเมืองที่จะรองรับการขับเคลื่อนการเมืองกระดานต่อไป สามารถรวบรวมขุนพลเป็นปึกแผ่นกลายเป็นพรรคใหญ่สอดคล้องกับระบบเลือกตั้งใหม่ หากพลเอกประยุทธ์ลังเลไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรปล่อยให้พวกเดียวกันต่างคนต่างเดินแบบไร้ยุทธศาสตร์ก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าพรรคคนแดนไกลจะฉลองชัยชนะแลนสไลด์ล่วงหน้า ไม่เว้นแม้แต่ก้าวไกลที่เคยส่ายหน้าไม่เอาระบบบัตร2ใบ ก็อาจจะได้สสแบบคาดไม่ถึงเพราะฐานเสียงที่สนับสนุนไม่สวิงหายไปไหนจึงมีโอกาสจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยได้ในอนาคตก็ไม่แน่ โดยมีตัวแปรอย่างพรรคเศรษฐกิจไทยที่เตรียมเปลี่ยนชื่อและโลโก้พรรคเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยได้อีกด้วยไม่เว้นแม้แต่พรรคภูมิใจไทยที่ต้องจับตาเพราะมักเลือกข้างอยู่กับผู้ชนะก่อเกี่ยวอยู่ในอำนาจมาได้ตลอดต่อเนื่องถูกก้าวของพลเอกประยุทธ์นับจากนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่กลับเต็มไปด้วยหลุมพรางและขวากหนามดักรอรายทางเลยต้องลุ้นกันว่าจะฝ่าเส้นทางวิบากไปได้ไกลแค่ไหนเอาแล้วงานนี้ระทึกสมชัยอดีตกกต.โพสต์ลุ้นกกต.ตัดสินชะตากวนธรรมนัส หากไม่ชอบด้วยกฎหมาย พวกซบเศรษฐกิจไทยอาจหลุดสสทันที โดยเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นายสมชัย ศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนา มหาวิทยาลัยรังสิต และอดีตกรรมการการเลือกตั้ง ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก สมชัย ศรีสุทธิยากร เกี่ยวกับประเด็นปัญหาในพรรคพลังประชารัฐ หลังมีมติขับร้อยเอกธรรมนัสและ 21 สสออกจากพรรค โดยมีชื่อเรื่องว่าคมเฉือนคม ในศึกธรรมนัส โดยมีเนื้อหาระบุว่า 1. พลังประชารัฐมีมติขับ 21 สส เมื่อวันที่ 19 มกราคม ปี 65 โดยทั้งหมดต้องหาพรรคใหม่ใน 30 วัน คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 65 มิฉะนั้นจะสิ้นสภาพสส 2. หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ มีหนังสือแจ้งมติพรรคลงวันที่ 21 มกราคม ปี 65 ถึงคณะกรรมการการเลือกตั้ง 3. วันที่ 21 มกราคม ปี 65 นายศรีสุวรรณจรรยา ยื่นคำร้องต่อกกต.ประเด็นการลงมติพรรคขับ 21 สส ไม่ชอบด้วยกฎหมาย 4. วันที่ 25 มกราคม ปี 65 ที่ประชุมกกต.มีมติรับทราบเรื่องที่พรรคพลังประชารัฐแจ้งมา และขอเวลาในการตรวจสอบความถูกต้องของมติพรรค 5. วันที่ 31 มกราคม ปี 65 เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร มีหนังสือสอบถามกกต.ถึงสถานภาพการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 18 ราย 6. ประมาณ 1 กุมภาพันธ์ ปี 65 นายสมัยรามันอุดม พร้อมสมาชิกพรรคพลังประชารัฐกว่า 100 คน ยื่นคำร้องตามมาตรา 42 ของพรบพรรคการเมืองว่ามติของพรรคขัดพรบพรรคการเมืองหรือกฎหมายอื่น เพื่อให้กกต.มีคำสั่งเพิกถอนมติการขับสส 21 ราย 7 วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 65 สำนักงานกกต.มีหนังสือเลขที่ลต.วงเล็บทบพ 0015/1546 ตอบเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับสถานะการเป็นสมาชิกพรรคของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 18 ราย สรุปว่าได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทย ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม ปี 65 8 วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 65 สำนักงานกกต.แจ้งว่าที่ประชุมกกต.กำหนดให้ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 65 จึงจะพิจารณาหนังสือแจ้งมติพรรค วงเล็บ 21 มกราคม ปี 65 ควบไปกับคำร้องของนายศรีสุวรรณจรรยา และนายสมัยรามันอุดม 9 วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ครบกำหนด 30 วัน ที่พรรคพลังประชารัฐ มีมติขับ 21 สส ที่ต้องหาพรรคใหม่ มิฉะนั้นจะพ้นสมาชิกภาพการเป็นสส ตามเงื่อนไขในรัฐธรรมนูญ มาตรา 101 วงเล็บ 9 ความตื่นเต้นพีคสุดคือหากวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 65 กกต.ชี้ว่ามติออกจากพรรคเป็นมติที่ไม่ชอบ อะไรจะเกิดขึ้นตามมา ซึ่งล่าสุดคุณสมชัยศรีสุริยากร ได้โพสต์ข้อความอีกว่า คมเฉือนคมศึกธรรมนัสตอนที่ 2 1 การวินิจฉัยของกกต.ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ออกได้2ทาง คือทางแรก มติของพรรคที่ให้สสทั้ง 21 คนออกจากพรรคเป็นมติที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว ในกรณีนี้ไม่เป็นปัญหา โดยสสทั้ง 21 คนต้องหาพรรคใหม่สังกัดใน 30 วัน และ 18 คนที่สมัครเข้าพรรคเศรษฐกิจไทย ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม มีผลทำให้ชื่อไปอยู่พรรคใหม่โดยสมบูรณ์ 2 ทางที่ 2 ในกรณีที่กกต.มีวินิจฉัยว่าการลงมติไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 42 ของพรบพรรคการเมือง หากพบว่ามติของพรรคขัดต่อกฎหมาย ให้คณะกรรมการมีอำนาจสั่งเพิกถอนมติดังกล่าวได้ โดยการเพิกถอนมติหมายถึงมติดังกล่าวไม่มีผลบังคับ นั่นหมายความถึง 21 คน ยังมีสถานะเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอยู่ 3. ความยุ่งยากอยู่ที่ 18 คน ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยแล้ว เมื่อวันที่ 20 มกราคม ตามหนังสือตอบของกกต.ที่มีต่อการสอบถามจากเลขาธิการสภาผู้แทน ลงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 65 สส 18 คนดังกล่าวจึงอาจมีสถานะการเป็นสมาชิกพร้อมกัน2พรรคในวันที่กกต.วินิจฉัย 14 กุมภาพันธ์ ปี 65 4. มาตรา 26 ของพรบพรรคการเมืองกำหนดว่า พวกนายทะเบียน เลขาธิการกกต.พบว่ามีการซ้ำซ้อนของสมาชิกพรรคการเมือง ให้แจ้งกับหัวหน้าพรรคให้ลบชื่อผู้นั้นออกจากการเป็นสมาชิกพรรค โดยเป็นการแจ้งเมื่อพบ ซึ่งหมายความว่าต้องแจ้งในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 65 หาก 18 คนนั้นมีสถานะเป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยด้วย 5. การลบชื่อสมาชิกที่ซ้ำซ้อนทำให้ขาดคุณสมบัติการเป็นสสมิใช่การลงมติขับที่เปิดโอกาสให้หาพรรคใหม่ใน 30 วัน แปลว่า 18 คนอาจหลุดจากสส โดยไม่เข้าเงื่อนไขถูกขับตามมาตรา 101 วงเล็บ 9 ของรัฐธรรมนูญ เป็นการหลุดจากการเป็นสมาชิกซ้ำซ้อน2พรรค 6 เกมการให้พรรคขับนั้นคมยิ่ง แต่เกมที่ให้คนร้องว่ามติไม่ชอบก็คมไม่แพ้กัน คนวางหมากแก้หมากแต่ละฝ่ายล้วนไม่ธรรมดา เป็นคมที่เฉือนคม จึงต้องรอดูว่าการวินิจฉัยของกกต.ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร และทางแก้ของแต่ละฝ่ายจะเป็นอย่างไร 7 ศึกธรรมนัสยังไม่จบ จึงอย่าเพิ่งนับศพใคร เพราะศพที่ระเนระนาดอาจเป็นศพที่เรี่ยราดของฝ่ายตัวเองได้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ กรุงเทพธุรกิจ และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม